บายดีพ่อแม่พี่น้องพบพ่อกับส่องสนีป่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย พี่น้องมาตุ้มโฮมกัน ลูกหลาน
มาแผ่เสื้อน้ำกัน
นั่ง นั่งเฮียงกัน
เสื้อระบาดว่าโควิด
แผ่เสื้อระบาดโรคโควิด
โอ๊ยไปว่าวหาเห็นบอก
บ่มีดอกพี่น้อง
ตายไปแล้วลายที่สอง
แถวนี้บ้านเฮามันบ่มีดอกบ้านนอกบ้านนาเฮานะมีแต่ป่าแต่โคก
ตอนนี้มันก็อย่างนี้เป็นแบบ
สบายดีป่ะลุง
อืมอันนี้น้องสาวหล่าพี่น้องอันนี้น้องแก้มบุ๋ม
นะนะเก็บสบายดีพี่น้อง
เงี้ยงหล่าขึ้นมา
เจอ อัน อันนี้ผู้เฮียงหล่า
อืม
ตอนนี้เขาก็เป็นหลาแล้วแหละ
สบายดีพี่น้อง
อันนี้ผู้ทิศกก
อืม
อันนี้ผู้ทิศกลางพี่น้อง
สบายดีป้าลุง แม่เนยนะเป็นน้องของแม่น้องกิ๊กเด้อพี่น้อง
แล้วก็แม่น้องแม่อาเนยเนี่ยเป็นน้อง เป็นเอื้อยเอื้อยน้องนาด
ไปนั่งเงี้ยงกันสู่
เอื้อยของ
นางเฮียงกันมึงดู
มานั่งเฮียงกันพี่มานั่งพี่เฮ้ยมานั่งเป็นทางไหน
อืมตามลำดับ
ตลำดับผู้จักลำดับไผมันบ่
น้องเนย เจ้ามานั่งนี่
กล้องเอ้ย มึงไปอยู่เล่าวคุณซะโอ้ย
มาเออ ตามลำดับ
ลืมจักติงไหน
ระบ่าวอันระบ่าวก็จับกล้องให้มันก็ไปแบ่งมา
มานั่งอีกเฮ้ยสนี่มาพี่
จักอยู่ไปไหน
ไปลูกหลานนะไปก่อน
เอามาสนี้คุณจับให้
ข้าตึก
มา ลงคนว่าแต่ช่วย
ก็ว่าว่าปลา
สนี่เอ้ยนางงามขอเซิร์นไว้ไว้แน่ลูก
สนี่มาพี่เด้อสนี่เอ้ยจะลงที่นะ
อืม
มาพี่
ลงมาทางหลาถึงไรตอนนี้
บ้านนี้ละว่าวไล่เลยผู้ใดเป็นลูกกกผู้ใดเป็นลูกหลาน
จะนี่อยากเป็นหลาวะ
หาสาวพราวเสน่ห์พี่น้องเอ้ย
เออ
อืมลูกกกคือสนีป่า ลองลงมา
แม่น้องกิ๊ก
คือแม่น้องกิ๊ก
ต่อไป
แม่น้องอเนย
แม่น้องเนย
ต่อไป
น้องนาด
ต่อไป
น้องคำ
อืม บัดแม่มาขอดประหาคนผู้ชายบลวด
แม่
<laughs>
มานี่ปัญหาคน
พอไปอยู่น้ำกันแหละกะ
เออ
อุ้ยร้านหยัวหยัว
เออ
อะไรผู้ชายเบิดอะไรผู้หญิงเบิด
อืม
ถามว่าผู้ซีด
อันนี้ก็หลานสาวสามคนกับผู้หญิงเบิด
อืม อืม
อ้อยต้อย
โธ่
สวัสดีนะแม่ร้อย
มาเลยแม่ลูกมาสบายดีปะลุงละบอ
อันนี้ลูกก็แม่น้องกิ๊ก
อันนี้อันนี้ลูกคนน้อยของแม่น้องกิ๊ก
บ่แม่น บ่แม่นยายไปสาบานไว้อันแต่ชาติที่แล้วบ่จักเนาะว่าบ่อยากได้ลูกผู้ชายแบบว่าเบื่อผู้ชายแรงจั่งซี้นะ
จ้าแล้วผู้หญิง
เอาแต่ลูกผู้หญิง
อาโอ๊ยจั่งแม่นกูเปิดกูอิ่มว่าซั้น
มาอยู่ทางพี
ลูกผู้ชายนี่กูเปิดกูอิ่มกูเบื่อมันเด้ว่าซั้นแม่นอยู่บ่ยาย
่
สบายดีจักบ่จักหยังว่า
อืม
จะแม่นได้ลูกมากะมีแต่ผู้หญิงพี่น้อง
มาไม่รู้
อืม
เอ้ย
ลานมากกันยังผู้หญิงอยู่พี่น้องเลย
ผู้ชายกับบ่มีได้ล้านกับผู้หญิงอาเนยกับผู้หญิงนางแก้มบุ้มกับผู้หญิง
อืม
เบิ่งดังละยังดัง
นางกิ๊กกี้กับผู้หญิง
บัดทางนั้นเพิ่นได้แต่ผู้ชายโต้นก็ได้ผู้ชายสองบ่ฮะ
ต่างมาเป็นใช่
แม่นได้ใส่ซอง
อืม
มีออกมาเลย
โอ้
บ่าวจ้อยกับผู้ชายสอง
อืม
ผู้ชายสองหรือสาม
อืมเจหนวดเด้อ้าว <laughs>
เดี๋ยวหน่อย เจหนวดยังบ่มีคู่เลย
ก็ต้องถามเจหนวดยังบ่มีเขาให้ไปปลูกไซแนนเลย
อืมอ๋อต้องไปผูกไส้แน่นเอาบ่
แม่น
ไปผูกอยู่ไสโนดบอกกูแหน่
จักน้ำลาว
อืม
เขาให้ไปเบิ่งปลูก
กูสิไปผูก
สนี่ก็
<laughs> มึงก็พาเอื้อยมึงไปผูก
ตอนนี้ก็จะได้ไปปลูก
สนี่ก็ไปปลูกใช้คำว่าบ้านโพน
อือ เออแนวนั้นบ่
แม่
ก้อนโพนมีค่ะว่า
มาโรคโควิดเศร้าเนาะตอนนี้สิ
โอ้ย้านแม่นย้านแม่น หมายถึงในวัดน่ะบ่
พี่น้อง
บ่ในนอกวัด
เอา
เออมีสำนักคักแน่
นอกวัด มีสามารถเห็ดไซแนนหักบ่ฮู้ว่าเขาจะเอาค่ายเท่าใด
อือๆๆ
อืม
แนวนั้นเนาะเออไสแน่นน้องนาดกับสนีก็ไปซะสู
ลายแท้ๆเบิ่งค่ะ ไปซะ
เออไปซะว่าซั้น <laughs> แม่อีกิ๊กสั่งว่ะ
ไปปลูกเอาวะ
ปลูกเอาซะแม่เนยเด้เออมีแล้ว
เออ
ไม่ได้ไปผูก
ให้มันไปผูกเพิ่มเฮ้ย
แม่เนี่ยจะไปผูกเพิ่มบ่
ไม่ปลูกเพิ่ม
อืม
ยังจะได้สองคนวะ
<laughs> สาวได้
เห็นบ่มานี่พี่ขายกี่มามาแต่ทางพี่มาทางพี่
สนีป่าสิมาถามอายุเด้อบาดนี้
อายุวะสามสามอย่างกับสามสี่แล้ว
อืม
แม่น้องกิ๊กบ่
อ๋อแม่นักกิ๊กจับอายุก็ได้นะจ๊ะ <laughs> ก็หนังเงียบ
เก้าเก้านี่แหละ
โอ๊ยเออก็สิประมาณนั้นแหละกูว่า
เก้าแปดเก้าเก้า
อาประมาณนั้นแหละ
บ่
ปีลิงแม่นนะแล้ว
เดินกันหาปีเดินกันหาปีได้กับ
พันกับร้อยเก้าสิบสอง
ตอนตอนนี้หา
สนิท
อืม
ปีเนี่ยมันน้องห่วง
มาลงจังวอกจังมาได้วอก
พออะไรกิ๊ก
เออแนวนั้นติ
แม่
คือสี่ปีห้าปีเนาะ
แม่ไม่น้องอะไรจักปีก็
แม่น้องในสะหก
อืม
ห้าหก
โอ้ยสิเว้าเรื่อง
น้องนาสี่
น้องนาดยี่สิบสี่
ถูกเรื่องยากเนาะ
น้องน้องคำสองสอง
น้องคำยี่สิบสอง
เราเริ่มถูกเลย
แต่กี้นั้น
น้องนาดมึงปล่อยให้น้องคำซิ่งเป็น
พากระไทยให้
ตำแหน่งมึงไปได้จั่งใดหือมึงนี่ยายสิมาถามยายได้อบัดนี้ยาย
เลย
เลี้ยงลูกตั้งห้าคนนี่นะมีแต่ผู้หญิงเบิดนี่เป็นจั่งใดความทุกข์ความยาก
เลี้ยงลูกหาคนนั้นบางหันพอบ่อยู่เนาะ
อืม
พอบ่อยู่จักเพิ่นไปทำการทำงานไทยแหละแล้วไปทะเลแล้วบ่เห็นสิบสองปีพี่เนาะ
อืม
ใครแต่สิบ่ตายว่าตายแล้วสิบสองปีแล้วลูกก็ยังน้อยๆผู้นี้นะฮะก็ได้หกปีเจ็ดปีอย่างครับ
อืม เพิ่นหัวโล้น
อือเพิ่นว่าโล
หัวโหล
เอออีคำน่ะหัวโล้นเนาะ
อันซันนี่นะเป็นคนไทยนา
เพิ่นมาเฮาบ่จื้อที่เฮาก็
อืม
ไทยรถไทย
ย้านคือกัน
อืม
ไทยนาเองพากันไทยนานี่
อือๆ
ชุ่มนี่ละพากันดำนี่นี่พากันดำนี่
อืม
แม่น่ะเป็นผู้คุดผู้คน
เป็นบักต้านเพิ่นยังน้อยๆเลยเนาะตอนน่ะ
ต่างกันยังน้อยอีหลี
ต่าง น้อยอันนี้
เออน้อยอีหลี
ยังสอบเขาอันเนยนี่ตอน
อยู่ได้มาใหญ่นะ
สิเฮ็ดได้ไรชนะ
เออๆๆ
พวกก็บ่เห็นสิบสองปีไปลงเรืออยู่พุ่นแล้วเพิ่นว่าลงเรือจักลงอยู่ไสแล้ว
อืม อืม
จากตายจากยัง
จักตายจักยังแล้วจนสิบสองปีจังได้มาพ่อ
ไปขาย
อืม
โอ้ยว่าความทุกข์
สมัยนั้นเพิ่นมีแต่เรือเนาะอย่าคือเจ๊หนวดน่ะเห็นบ่
แม่นแม่น
เขาเอานางไปโยนอยู่ทะเลน่ะ <laughs> อยู่เกาะฮ่องเกาะอิหยังเกาะฮ่องกงเอ๊ยเกาะอั่นเกาะสิงคโปร์
ความทุกข์ความยากแล้วพาลูกนะเฮ็ดไร่เฮ็ดนากิน เฮ็ดไร่เฮ็ดนากำซ้ำกำผ้ากำพ้อยแล้วพี่น้องเอ้ยอยู่มาโอ้ยความทุกข์เก็บไปถิ่มก็บ่เบิด ตามลาแล้วก็พาลูกไปหาบืนกี่ซี่กกไม้กกตอกนี่ขึ้นได้เบิดนี่พากระต่ายหากี่ซี่สิไปหาหยังค่ะกับไปหาใส่เบ็ดกบน้ำไหหน้าล่ะไปขาย
อืม
สินใส่เบ็ด
ไปหาหน่อไม้ไปหาขาย
สินมัดแอลแล้วเลย สนี่กับสินมัดแอลแล้วใส่เบ็ดกบ
ความถูกพี่น้องเอ
สนี่เรื่องเซียนของส้นี่
ยมาเห็ดไม้แม่นะ
แต่แถวนี้เพิ่นมีแต่ป่าแน่เนาะแต่กี้น่ะ
มีแต่ป่าแต่ดง
แม่มีแต่ป่าเพิ่นเทินทางเมื่อบ้านเจ้าก็ยังบูนเนาะ
นะ บ่เขตนาน่ะมีไสในไสแหน่ นี่ ทุ่งนี่นะ มีแหละทุ่งนาน่ะ
โอ้ยมีแต่ป่าเบิดบ่มีให้หน้าดอกแถวนี่มาอยู่ในนี่ก็เฮือนหลังน้อยๆ
แต่ป่า
มีหน้าแถวเดียวแต่พอแต่แม่ก็ได้
เป็นตูบนี่
หน้าทงหน้าแถวเดียวพ่อ
เป็นตูบ
อืม
เฮ็ดปวกน่ะออกไปตาม
แถวเดียวกับอีเมหาเฮ็ดซื้อ
ตามเพื่อนนะ
ออกมาอยู่ใหม่นี่จะได้ได้
หาเงินขายเฮ็ด
อือ ๆ
หน้ารุ่นครึ่งหนึ่งขายงัวใส่ครึ่งหนึ่งขายเฮ็ดครึ่งหนึ่ง
แล้วมาคาคาขายเฮ็ดแต่ไปซื้อหน้าตะกี้นะเฮ็ด
หาไก่
เดี๋ยวไปก็เฮ็ดเฮ็ด
ลาย
บ้า
แต่มาขายงวดตัวหนึงแต่ไปลำหน้าหลับจ้างได้เลยงวดตัวหนึงกับลูกนี่
อะไรนะ
แล้วก็มาขายเฮ็ด จังได้ไปซื้อหน้านะ
เฮ็ดประเทศอหลีอลอเดะเนาะ
เฮ็ดออกแถว
เออเฮ็ดประเทศอะไรอโล
เขาเจ้าซื้ออหลีอลอแต่กี้น่ะเนาะ
ออกพอในตารางเอ้ยยามมื้อเช้ามาเฮ็
แถวบัวกันดอกกันได
โธ่นะ
ดนั่น
ตารางออกเมื่อแหละเนี่ย
อ้อ
ป่ามีแต่ป่าเฮ็ดแต่แถวนี่นะ
ทาย ทายเพิ่นละมาได้นี่นั่น
อืม ลูกสาวหล้าเพิ่น เพิ่นแพงคือหยังนี่เด้อ
อ่า
อืม
<laughs>
เลิศแล้วความสุขโอ้ยความสุขพี่น้องเอ้ย
เออ เออ เพิ่นแพงแต่ลูกสาวหล้าเพิ่นนั่นแหละ อือ
ท่านว่าว่าลืมยังอยู่ไห้อยู่หน้าเป้าแน่ชู
อ้อ
ต้องไปก็ต้องไปนำกันเบิดหา
อืม
ผู้หญิงมันบ่เป็นตาเอา
อืม
ย่าน
อืม
ผู้ไปบ่ได้ก็อองบาทนี่
อืม หาโหนยั่ว
ต้นเด้ว่าคันว่าโอ้ยแม่ขามาแหละแม่หาปะตากะบุงกะมาสิมาเฮ็ดกินยามมื้อแลงผ้าก็บ่มี
ๆ อยู่ อืม อืม
พากันออกมาผ้าแน่ก็ส่วนกันออกปึ๊ดหา
อืม
ผู้ย่างบ่ทันหันก็ยังอองกันออก
เด็ก อองกันอยู่ว่า
อ้องก็อุ่น
ออง
มีคนยาก
ใจเลยนะพี่น้องมันแบบว่าขนาดยะ
คันว่าย่านก็ไปหาเฮ็ดน้ำป่านี่ย่านน้องย่างบ่หันก็ยังอองน้องไปน้ำป่าหาเฮ็ดพอได้เป็นหมู่
แต่อยังน้อยก็สิแบบว่าเต้าเฮ็ดเต้าอุ่นนี่
อ้าว ที่เว้ามานี่ยายน่ะเลาอั่น
หมู่ความ
แหละ
แต่กี้เลาป่วยเดะ
ทุกข์พี่น้องเอ้
พี่น้องเอ๊ย
ย
แต่กี้เลาป่วย
โอ้ย
สิเว้าเรื่องป่วยพี่น้องเอ้ยไปเอกเดือนหนึ่งสองเถื่อสามเถื่อเขาน่ะว่าเป็นตับ
จนสิตายไปแล้ว
เอกซเรย์
เขาน่ะว่าเป็นตับยายเอ้ยยายจื้นนี่เป็นตับท้องน่ะไข่เบื้องนี้ หากะไข่แน่พวกกับบ่เห็นพวกกับไปลงเรือ ไปสิบสองปีไข่แน่นั่น หากะเห็นมานี่หากะมาปีกายปีซื่นนี่ความถูกข์นะ
อืม
ก็สั่นกะสิพอได้พอดีนะหมู่อยู่บ่มีหยังมีแต่อยู่ไปกับลูก
นะก็อยู่
ไทยกับไทยคุ้ย
อืม อืม
ยืมคุ้ยเข้ามาเห็ดไห้เห็ดหน้า
ให้กับกล้วยสเปรย์
มีแต่ผู้หญิงเนาะ
อืม
เขาก็คือว่าโอนแล้วพอได้กินเคิดเคินกะขาดกะสิขายกับบ่พอได้ขายกับเงินใช้กับป้าขี้ซี่ขึ้นกกไม้กกตอก
แม่นแล้วเอาควายเฮ็ดนาแต่กี้น่ะมันมันยากเดะ
กี่ซี่ตะกี้อยู่ใช่
เขาก็บ่ได้โลต้อง
ซานี่นี่ขึ้นขี้ซี่เลยขึ้นแล้วลงบ่ได้นี่ห้องเอาน้องไป ให้น้องไปเอา น้องไปเอาก็เอาบ่ได้แล้วแงนอยู่ตารางก็เหี่ยวลงมาใส่น้องบาด
เหี่ยวแล้วว่า
ฮะ
น้องน้องเพราะว่า
เป็นตาช่างอีหลีนะ สุจะแม่นมันสั่ว
เออ
สนี่สนี่
น้องเพราะว่าพ้นตกบาด
เออ แต่แท้มันปวดขี้ปวดเยี่ยวแล้วมันลงบ่ได้นะ เออ
ฝนตกฝนตก
เหี่ยวลงมาหวดไผ
นี่นะนี่นะ
หวดมึง โอ้ย
กระซ่อมแล้วกระซ่อม
อืม
เหตุอะไรเหตุอะไร กระซ่อมแล้วเนาะเอื่อยลงมาได้กระครึ่งนะเบื่อแล้วครึ่งครึ่งแล้วก็โจกลงลงมา
เรื่องนี้ลง กูอยู่ตารางเพราะว่าอาบน้ำโจ้
โอ้ มันลงแนวใดบัดนี้
จักจะลงอะไรลืมเลย
ปีนเอาเลย
อืม
ปีนทูถู
พี่จะสิตาย
ขึ้น
ทูถู
ก็ลงมาฮอด
กกไม้เบิดเลยนั่งนั่งนัดนี่แห้งขึ้น
ไปหาโคกได้
เดี๋ยว
เก่งขึ้นกกไม้
เดี๋ยวแม่ หาเบิร์แต่ข้างบ้านเลย
หน้าตาแทนนี่แหละแต่เก่า
ถูกพี่น้องเอ
หาตลอดไปตล้อด
ยความถูกความยากผู้ชายบ่มีลูกกับมีแต่ผู้หญิง
ไอซี่
แต่กี้นะกา
มันเลยบ่มีผู้ดึงเนาะ
ท้องไข่
โดย
ไข่ข้างเดียวนี่โซ เจ็บนั่น
พี่น้องจะมายามถูหนาถูตาว่าเพิ่นสิตายแล้ว
ไอออกมาน่ะเป็นนองออกมา ไอน่ะออกเป็นนองไหล
กำลังคนหาแนวกินทาน
อืม
ออกเป็นนองบาดแล้วบาดมันสิแตกบาดนี่
ประธานอันอยู่ซื่อๆก็หายว่าน้องตาย
เหือไหลไข่ย่อยบาดมันสิแตกนั่น
เป็นฝีบ่
เป็น
เป็นผีในใน
ซีเมนเป็นพีแล้วว่าบาด
ผีภายในเนาะ อ๋อ
ผีภายในลำไส้
นี่แตกออกมาแล้วมีตั้งแต่นอง
อืม
แต่กี้นะห้องท้องเบื้องนี่มันสูงเองเล่ง
ผีภายในลำไส้ มันไข่มันไข่หึงแล้วมันแตก
ได้เบื้องนี่นั่น มันอยู่ในมันโอ้เจ็บ
อือ ๆ ๆ
ใครเลยอีแม่ไปปัวเนี่ยยังมาทันเนาะบ้านน้องย่อพัดมาด้วยทิศหนึ่งเนาะ
อ่อนเจ็บ
เจ็ดมื้อ
เจ็ดมื้อนะ
อืม
เศร้ากับเจ็ดมื้อตายกับเจ็ดมื้อ
แล้ว ยังสามมื้ออีพ่อผัดมาหอดผมอีพ่อผัดยาวยาวละมาแต่ทะเลนั่นดิ
อืม
ขี่รถโปโซ่ไป
จนสิบ่ได้
บุญนี่แม่ยังมีได้นี่
ย่างเป็นคนไหนพี่น้องเอ
เศร้ามาแล้วจะมา
อืม
้ยความทุกข์
เป็นคนกูมื้อ
เมารถตุกๆเข้ามาตะกี้เนาะ
อือ ๆ
พี่น้องจะมาจอบ้แล้ววันน้องเพื่อเพิ่นสิตายแล้ว
โอ ย เพิ่นกับซื้อน้ำมันมาไว้กระตุกหนึ่ง เพิ่นน่ะว่าเฮาก็คิดแล้วว่าเฮานี่สิบ่เซา
อืม
ซื้อน้ำมันมาไว้กระตุกหนึ่ง
เตรียมสิจูด <laughs> โอ๊ย
ว่าสิตายได้
โซ่ลีได้
เออ
โดยโดย
สิตายได้นอนดอยอยู่ได้นอน
เรื่องจริงเลย
เป็นไผ
อือๆ
ดอยอยู่
กระถือของงานโมของทานมาคนใด
ลูกก็บ่ได้อิหยังก็บ่ได้นอนดอยอยู่
จะถือของมงของทานมาพู้ กินทาน
ประธานน่ะเล่นเล่นขึ้นมาใหายเดี๋ยวซื้อเสร็จว่าน้องก็ตายแล้วเพราะว่า
อืม
บ่ได้
เราขีดมาเลย
ไผกระจอกไผบ่ได้ไผกระพ่อไผพ่อมันเอ้ยน้องกะตะกี้ก็ได้
มียังพออ่ะ
ไป
คันไผ
แม่นสิมี
กระสอบ
มาก
ไผพ้อคุมื้อนี้เนาะ
โอ
โดยไป้กระ
บ่ได้จักที่จักแดน
มีแต่ผู้ ทุกข์ๆโอ๊ย ซุมเราก็คือกันนั่นแหละ
อืมความถูก
คันว่า
ทุกข์ยาก อึดข้าวอึดน้ำ
คันว่าทางนี้ก็มีแต่ลูกดำหน้าเนี่ย
<coughs>
ทางเจ้าก็มีแต่ลูกดำหน้าคือกันของ
อืม
อืม
โซ่คือกัน
แต่ลูกดำนา
แม่น
ตะโพโซ่
ผมถามข่าวกันก็มีแต่เวิร์กโซ่
อืม โซบ่โซเบิดตระกูลนะช่วงนั้น
มีแต่โซ่
อืม
อืม
โซ่บัดโซ่
ทำเผากันอะไรเลย
โซ่บัดโซ่ถูกโซ่บ่มีเงิน
เต็งสิเว้า
เออ
ไผ
เรื่อง
โซทุกข์
เบิ่งไผบ่ได้
ตะกี้แต่กี้นะบ่
มีแต่ผู้
ถ้าบ่ได้ไปหาหมอเดะเนาะ
แม่นว่า
แต่กี้น่ะเนาะ
มีแต่ลูกละลายไป
คันเว้าเรื่องถูกคันเว้าหลายก็อยากอายเพิ่นก็สิว่าหาเว้ามันก็บ่แม่นตะกี้นั่นให้หน้าตะกะบ่มีคันว่าเกิบคู่เดียวน่ะ เปลี่ยนกันเข้าไปทางป่า
อืม
คันพวกออกมาแล้วก็เมียก็ถือเข้าไปอีกเกิบ
อืม
คันสิไปกลางบ้านสิไปบ้านเพิ่นก็มาเกิบน่ะก็ไปคันเมียสิไปก็เอามาเกิบไปคันเกิบคู่เดียวน่ะรองเท้าคู่เดียวเปลี่ยนกันใส่
อืม อืม
ตะกี้แต่ลูกน้อย
อืม
เว้าแต่ความทุกข์เว้า
อืม บัดลูกใหญ่มาก็
ลูกใหญ่มากอะ
แตกไปหาเงินหาคำเนี่ยก็พอได้แหน่เนาะ
ก็พอได้หันใจหมอนแน่บาดมากคือคู่มือนี่ก็ไปใช้บ่ได้บาทนี่ติดโควิดก็อยู่ไปซื่อๆบาทนี่บ่ได้สิสั่งหาสิเติมบัตรเติมเบอร์ก็บ่มีลงคลิปก็บ่ได้แล้วบาทนี่
แม่น ติดโควิดอีกคุมื้อ อ้อ อืม แต่ยังดีที่แม่เพิ่นฝากมาให้เนาะมื้อนั้นเนาะ
ตา ย
โดย
แต่ฝากมาให้ก็ล่าสุดคือจั่งว่าได้ยินว่าไปหาหมอจนจักเบิดแหละ
นี่นี่นี่สามพัน
เบิดแล้ว
นางงาม
บาทแล้วเฮาน่ะ
อืม
ใช่สามพันได้นี่ก็สองแสน
อืม
ไปอีกนี่มื้ออื่นก็สิไปอีกนี่บ่แม่น
เสียดายนะบัตรเติมเงินบ่ได้ดอกนาง
อืม
ว่าเศร้าขาดได้มื้ออื่นก็ไปอีกได้นี่
เข็มละแสนผมบ่ยานะธรรมดา
เพลงใด เข็มหนึ่งอันแปดสิบพันแล้วก็
เพลงเนาะเมื่อวานนี่สองแสน
อันอันยังก็
ยามันแรงแล้วมันก็สิเซาพร้อม
ตั้งแม่นแม่น
แม่นปัวภายใน
น่าว่าสิเศร้าอยู่บ่
โอ้ยดีไปเลยเรื่อย
ซัก มันบ่คือแพ้ทางนอกแล้วเนาะ
เซาอืม
ตายนางก็เนาะสิตายน้ำลายปอดเนาะไปหาหมออีก
<chuckles>
นางคือแนวนี้นาง
เบิดแล้วเบิดโตมีแต่โตคนหล่นละวัน
อืม โอเค ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง
โดยสบายดีพี่น้อง
สบายดี
โอ้
ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เลยเด้อพี่น้องเด้อส่องน้องหนาดกับส่องชะนีป่าพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง
ช่องไผอีก สิเกิดช่องไผอีกขึ้นมานะ
แม่ยายจืดแม่บัดนี้
แม่ยายจื้น
อืม
แม่ยายจืดพาลำ
ก็ยัง บ่มีดอกพุ่นแหละหาเงินหายังซื้อบัตรเติมเงินก็ยัง
ทั้งบ่มีเว้าไปซื่อ
เงินและยัง
ยากสิมาหาซื้อ
เนี่ย
กันแล้ว
โทรศัพท์อีก
เอาเอาสองซอกให้มันรอดกับบัตรเติมเงินพี่น้อง
อืม
แม่นว่าบัตรเติมเงินบ่
ความ
จักยามใดแหละ
ได้
ช่องผู้อื่นเอาไว้เป็นอนาคตเนาะ
แม่
โดย
ตอนนี้เอาบัตรเติมเงินให้มันรอดซะก่อน
โดย
เออ
สองซอกนี่ก็ได้
สิบ่รอดอีกแล้ว
อย่า
มันรอดแล้ว
ได้เงินกระเบิดอีกแล้วสิบ่รอดแล้วนี่ไปหาหมอเบิดแล้ว
หาหมออีกเลยนาง
บ่รอดก็บ่ต้องลง <chuckles>
เอ อ กันได้เงินจังลงคลิป
เออ ได้เงินเติมเน็ตจั่งลง
กันบ่เห็นลงคลิปก็แม่นบ่มีเงินเติม
แม่น